พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ตรัสรู้ขึ้นมานี่ของเล่นเมื่อไหร่สร้างเพราะเรามีสลับเป็นสลับตายมากี่ภพกี่ชาติกี่ชาติ บางประเภทคือพระพุทธเจ้ามีสามประเภทนะประเภทที่หนึ่ง สร้างพระบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าหรือขนสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์มาเป็นเวลา16อสงไขยแสนมหากัปคือติดแนบด้วยแสนมหากัปแสนมหากัปมาทุกองค์แล้วประเภทที่สองสร้างพระบารมีมา8อสงไขยแสนมหากัปประเภทที่สามสร้าง4อสงไขย แสนมหากัปนี่กว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาแต่ละพระองค์พระองค์ท่านลำบากขนาดไหน แล้วเวลามาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วมาสอนโลกแบบหลอกลวงมีอย่างหรือไม่มีขอให้พระเชื่อ